แล้วเราก็จะเอาเนี่ยตับเราก็จะหั่น บางๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปล้างก่อน ชิ้นใหญ่นิดนึงแบบ
เราจะล้างอีกคนละสูตรนะคะ สูตรนี้สูตรล้างเกลือค่ะ
เนี่ยเราจะล้างเกลือ
สูตรนั้นที่เราสูตรอะไร
ล้างน้ำส้มสายชู
อ่า
กับแป้ง
ตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้เราจะล้างน้ำเกลือกับแป้ง
เราจะล้างแบบที่เราเคยถนัดเนาะ
เกลือกับแป้งนะคะ
เกลือกับแป้ง
คือถ้าไม่มีน้ำส้มเราก็หาเกลือได้เนาะ
ใช่ไหม
โอเค อืม เราจะล้างเกลือนะคะ
จะล้างเกลือนะจ๊ะเราจะทำสูตรใหม่เราไม่ล้าง
เราจะคั้นเกลือออก
ใส่ไปเลย
อ่า คั้นเลย คั้นเอาเลือดออก
อุ่นนึ่งมาก ขยำเลยด้วยจ้า
คั้น คั้นแล้วก็เอาน้ำออก ดูดิ นั่นแหละ เอาคั้นน้ำเกลือสักสองน้ำแล้วค่อยล้างน้ำสะอาดออก แล้วค่อยน้ำคั้นน้ำแป้ง
เอาใส่อีบอกเกลือ
อืม เอาใส่อีก
นี่เห็นไหมพอน้ำพอน้ำสองไม่มีเลือดเลย
เป็นการลงทุนที่มากมาย อ่า เห็นไหม เลือดหมดละ
ถ้าไม่ชอบคาวก็แนะนำไม่ต้องกินนะคะ
อ่า โอเค ตามนั้น
ตามนั้น
โอเค ดูดิ หน้าตา
สวัสดีจ้าพบกับช่องต้อมบอมเฮ็ดกับครัวสองปออีกแล้วนะจ้า ตับเราเหลือนะจ้าจากเมนู ที่แล้ว เราก็จะมาทำตับหวานจ้า แล้วก็จะมีวัตถุดิบก็มีตับ
นี่ค่ะ เราจะรอลวกนะคะ
ให้เดียดอะ
ดับคาวค่ะ ใส่ใบมะกรูดเข้าไป เกลือนิดหน่อย เพื่อความนัว นี่ค่ะ นอนนิ่งในตะแกรงรอลวก ตับหวานค่ะตับหวาน
ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ อ่า คนนี้เป็นคนทำนะคนนั้นเป็นคนบอก <laughs> ยืมมือคนนี้ทำ
ใช่ เพราะชอบเป็นตากล้องมากกว่าคนทำ ถ้าทำทีไรมันจะมองบนแพบ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะเราจะเอาตับลวก
เดือดเลยจ้า ตรับตรงลง
ลวกตับ
เออตลับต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 ับ
นี่นะคะ ลวกสุกหรือลวกแค่สะดุ้ง
เอาเกือบสุก
เกือบสุกใช่ไหม อ่า โอเค แปลว่าล้าง ล้างโอเคนะคะ น้ำ เลือดไม่มี
สักพักนึง
อ่า
ให้มันเดือดขึ้นอีกรอบนึง
บีบน้ำคาวออกคาวออกเนาะ
แล้วถ้าไปเอาน้ำมากองเขาจะไม่เอานะน้ำลวกนะ
โอ้ยเอาทำไม
ข้าว
จริงๆนะตับหมูนี่มันกลิ่นมันคาวมากกว่าอย่างอื่นเลยเนาะ
อืม
เพราะมันเลือดเยอะเนาะ
เนี่ยค่ะ
นี่นะคะ ลวกแค่นั้นพอค่ะ
น้ำลวกเราไม่เอานะ
ค่ะเราไม่เอา เพราะเราไม่ชอบกินคาวของเขา เราชอบกินตับแต่เราไม่ชอบ กินตับเราชอบกินตับ
กินตับ แต่ชอบกินตับแต่ไม่ชอบกินตับ
ไม่ชอบกินตับ กินก็กินนะคะไม่ใช่กินกินกิน
เห็นไหมเลือด
นั้นเราเอา ไปล้างแล้วก็จะมา
เห็นไหมเพราะว่ามันสุกไม่
คนอีกทีนึง
สุกไม่เท่าไหร่เห็นไหม
จะมาคนน้ำร้อนอีกทีนึงนะคะ
พอละ
ตัวนี้
ตอนนี้เราจะเอาน้ำเขา
น้ำนี่เราจะเอาน้ำนัวเขานะคะ
เห็นไหม
เอาไว้จะให้มันเย็น
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวมันก็
นี่นะคะ
จ้า
อ่าเสร็จแล้วนะคะ
ความจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นของเรา
นี่ค่ะ พริกป่นไม่เผ็ดนะคะ
สีสันมันเทิงบ่ได้
พริกป่นไม่เผ็ดเราจะเอาลูกโดดแทน
ใครตักเข้าไปโดนคำนี้นั่น ถ้าเลือก
ตอนนั้นก็แล้วแต่ทอ
แล้วแต่ทอ
เธอโดนเด้งไหนเธอก็เด้งตอนคำนั้นแหละ
แต่เราไม่ไอ้นั่นหรอกเราไม่ค่อยเหี่ยแล้วเรื่องทั้งเผ็ด
กินได้หมดถ้าสดชื่น
ค่ะตันบ่เผ็ดเนาะ
เผ็ดไม่กลัวกลัวไม่เผ็ดค่ะบ้านนี้
หอมแดงใส่นะจ๊ะ
ใส่หอมแดงเข้าไป
แดงเข้าไป จ้า พริกป่น
แล้วก็พริกป่น
สีกับบ่งามเผ็ดกับบ่เผ็ด อืม
มีแค่ซื้อว่าเป็นบกพริกเท่านั้นแหละ
แม่นแต่เรื่องฉุนนี่บอก
ว้าวฉุนนี่เต็มร้อยค่ะ
ขอให้บอก ขอให้บอก
ฉุนนี่คือเต็มร้อยค่ะแต่รสชาตินี้ให้ให้ห้าเปอร์เซ็นต์
พริกอะไรกันเสียสื่อพริกวะ
จะได้เกิดมาเป็นพริก ผงนัวผงนัว
นัว
ผงนัวมีใหญ่นัวมีใหญ่นัว
นัว น้ำปลา
มีไม่ใหญ่เค็มเลยล่ะเนี่ย
สองช้อนก่อน เราจะค่อยๆปรุงนะจ๊ะ
มะนาวเข้าไปหนึ่งแว่น
สองเข้ากัน
สองแว่น
อืม
ใส่ซอฟๆกัน
เราก็จะโครน
ใส่ซอฟๆก่อน
หอมก็สวย
หอมก็คั่วนะคะเราคั่วเราคั่วเองค่ะ เราไม่ได้ซื้อมาจากตลาด
เราจะให้ตากล้องชิมนะ แล้วก็ชอบกินตับ
โอเค
อ่ะชิมดิ
ตากล้องไม่เคยหิ กิ่งได้หมก
เปรี้ยว
ถ้าอร่อยจริง
ถ้าอร่อยจริง
นี่นะคะ
อาจจะเปรี้ยวนะติดช้อนนี่ว่า
อืมเปรี้ยว
นี่ เปรี้ยวหรือยัง
เปรี้ยวแล้ว
อะไรอีกเอาคั่วอีกไหม
ก็คั่วอีกนิดนึง แต่นัวนัวแล้ว เปรี้ยวแล้ว
โอเคแล้วยัง
โอแล้ว
คั่วแล้วแล้วคั่วใส่นิดนึงแล้วก็ใส่ผักแล้วนะ
อืม ใช่ แต่ติอย่างเดียวไม่เผ็ดเลย
เออไม้เผ็ดจ้ะ
เอาพริกป่นใส่อีกหน่อย มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
พริกป่นมันไม่เผ็ดหรอก
อืม
ใส่ไปเปิดกระปุกก็ยังไม่เผ็ดเลย
ตอนนั้นมันก็จะเป็นขยะไปเลยแหละ มันไม่เผ็ดแถมทำให้เรารำคาญอีก
แถมทำให้มันพเยอะอีก
ใช่ แต่น้ำปลาอีกนิดนึง ถ้าเติมขนาดนั้น
สรุป
พอ
สรุปคือใส่ทุกอย่าง
โอเค นั่นแหละ เพราะคุณยังจะเติมผักเข้าไปอีกไง มันจะจืดไง ผักหมื่นปี โอเค เอาละ คุยกันได้รู้เรื่องเลย
ตับหวานก็คุยกันนะจ๊ะ
อืม
แซ่บแน่ โอ้สวยงามตามท้องเรื่อง เสร็จแล้วจ้าตับหวาน
ตับหวานที่เราทำกันเมื่อกี้นะคะ
เขาเรียกตับหวานแต่มันมีทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม
ไม่มีความหวานเลย
ไม่มีความหวานนะจ๊ะ
<laughs> แต่คือเขาเรียกตับหวานเมนู
ตับหวานจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ถ้าใครน้ำแรกก็ subscribe นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ารักษาตัวด้วยนะจ๊ะช่วงโควิด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ